Theycallmemeaow.
สวัสดีครับผมตากล้องนะครับผมแล้วก็พบกันอีกครั้งกับการทดลองของวันเสาร์ของบ้าน Theycallmemeaow นะครับสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับผมจะเอาขนมแมวอันนี้นะครับผมนี่เลย Juicy Bite Cat Treat นะครับโหดูดิโอ้แมวมารอเพียบเลย นี่นะครับผมและการทดลองในวันนี้ของผมก็คือผมจะเอาขนมนะครับผมขนมไอ้เจ้าเนี่ยใส่เข้าไปในเป็ดนี้นะครับผมนี่เป็ดนี้นะแล้วให้มันลอยอยู่บนน้ำขนาดใหญ่ เท่านี้ เพื่อนๆต่อให้ขนาดเท่านี้นะถ้าผมใส่น้ำเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าแมวก็น่าจะเอามือกวักเข้าไปยากเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแมวเนี่ยเขาจะกลัวน้ำใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดผมใส่น้ำเข้าไปเนี่ยจนเต็มแล้วก็เอาเป็ดมาลอยแล้วก็เอาขนมใส่บนเป็ดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ยากอยู่เหมือนกันนะทีนี้ผมจะรู้ว่าแมวบ้านนี้นะครับผมตัวไหนนะที่สามารถที่จะเอามือเนี่ยกวักเป็ดแล้วเอาขนมเข้ามากินได้นะครับผมโอ้โหตื่นเต้นใช่ไหมผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่า วางก่อนตรงนี้แล้วกัน วางตรงนี้ปุ๊บแล้วก็วางที่น้ำป๊าบ อ้าวจม ตรงนี้ เอาล่ะกังฟูอ้าวจมอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆครับเมื่อกี้ผมเอาเป็ดลอยใช่ไหมแต่ว่าเป็ดมันจมอ่ะทีนี้ผมก็เลยต้องคิดว่าต้องเอาเป็ดคว่ำลงไปที่หน้าแล้วก็เอาขนมวางไว้บนตุดเป็ดอย่างนี้นะครับผมดูสิ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคมาทดลองกันใหม่ดีกว่า อ้าวจมไปแล้วว่ะโอ้ขอชิ้นใหม่ขอชิ้นใหม่ขออีกครึ่งนึงเอาใหม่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  แหวบ ฟูฟูแล้วเร็ว เฮ้ยฟูกินได้ว่ะฟูกินได้ว่ะ ยังไงยังไง โอ้มือเปียกแล้วมือเปียกแล้วตอนนี้ใช่ เลอะเทอะจังเลยอ่ะดูดิ จุ๊บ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 เอาปรากฏว่ากินน้ำไป เดี๋ยว ทำได้ไหม อ้าวจมอีกแล้วขออีกครึ่ง อีกนิดนึงอีกนิดนึงสลิน สลินน่ะเห็นไหมเนี่ย เอาอุ้ยโอ้พี่เส้ากินได้โอ้โหสุดยอดเลยพี่เส้ากินได้เมื่อกี้เส้าหลินกินได้นะ ไงซันไช่ มือเปียกกินไหมเนี่ยหยงชุนอ่ะ ได้นะได้นะได้นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกินไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่จมยังไม่จม อ้าวจมจนได้ จมจนได้แล้วอ่ะดูสิ อ้าวจมอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่อ่ะถึง โอ้โอ้ เฮ้ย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  สู้เขาสู้เขา เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำมือทำอะไรดูทำมือทำอะไรเอามือทำอะไรอ่ะกังฟู เอ้ยหยงชุนก็ได้เหมือนกันน่ะโอ้ดูสิ ดูสิกังฟูสู้ๆเขานะ กังฟูอ่ะสู้ๆกังฟูหมุนดึงอ่ะสู้ๆเรา สรุปนะครับผมโอ้ดูดิมีแมวที่ไม่ได้กินขนมนะก็คือซันไช่แล้วก็กังฟูเพราะว่าเป็นแมวหน้าสั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะกังฟูพี่เส้า หยงชุนแล้วก็ซันไช่ซันไช่โอ้โหของรางวัลอันนี้จะบอกว่าเป็นการทดลองที่ผมไม่ได้ทรมานสัตว์เด็ดขาดนะครับผมคิดว่ามันเป็นการฝึก skill ที่ทำให้เขาเอาตัวรอดนะเผื่อสมมุติว่าเขาหลุดหนีไปเงี้ยแล้วเขามีวันหนึ่งเขาต้องไปหาอาหารอยู่ตรงกลางน้ำอ่ะเขาจะหาอาหารได้ยังไงถ้าเกิดผมไม่ฝึกจริงป่ะเพื่อนๆอย่างกังฟูหรือว่าซันไช่เนี่ยเป็นแมวที่หน้าสั้นก็เลยแบบว่าไม่มีความยาวของช่วงหน้าในการจกกินขนมนะครับพี่เต้าก็หน้าสั้นนี่หว่าส่วนหยงชุนนี่หน้ายาวสุดนะก็คือกินได้ปกติเอ๊ะหรือว่ามันไม่เกี่ยวกันนะและการทดลองในวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับพี่เส้ากับหยงชุนที่สามารถที่กินขนมกลางน้ำได้นะครับผมส่วนการทดลองครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Theycallmemeaow ด้วยครับผมสำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อยากให้เพื่อนติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ